เอาอะไรมาหยุดก็ฉุดไม่อยู่แล้วนะครับนาทีนี้สำหรับฟอร์มการเล่นของคิเลียนเอ็มบัปเป้นะครับนี่คือนักเตะที่ยิงได้มากที่สุดในเวลานี้ของ 5 ลีกใหญ่ของยุโรปครับเมื่อวานนี้นะครับซัดไปอีก 1 ประตูนะครับช่วยเปแอสเชเปิดบ้านเอาชนะโซซิดัดไป 2-0 แล้วตอนนี้เขายิงแซงเนย์มาร์จูเนียร์ในศึก UCL ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วละครับเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรไปดูกันเลยครับ ย้อนกลับไปในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับเกมรอบ 16 ทีมสุดท้ายเกมเลกแรกครับระหว่างเปแอสเชครับกับทางทีมอย่างโซซิดัดครับเมื่อวานนี้นะครับก็เล่นกันที่ปาร์คเดอะแปลงบ้านของเปแอสเชเลยครับก่อนเกมนี้จะเริ่มต้นขึ้นครับเปแอสเชผลงานโดยรวมช่วงหลังนะครับผลงานดีมากครับ9เกมหลังสุดในการลงเล่นไม่แพ้กับใครเลยครับแม้แต่เกมเดียวชนะไป 8 เสมอไป 1 ครับฟอร์มดีสุดๆนะครับในช่วงหลังแล้วก็ทางฝั่งของโซซิดัดครับไม่ชนะใครมา 4 เกมติดต่อกันครับช่วงหลังฟอร์มการเล่นไม่ค่อยดีนะครับการจัดทัพเมื่อวานนี้นะครับทางหลุยส์เอนริเก้นะครับก็จัดทัพข้างหน้านะครับมีทางเอ็มบาเป้นำทัพครับเล่นร่วมกับทางแบรดลีย์บาโคล่าเด็กดาวรุ่งครับแล้วก็อุสมันเดมเบเล่ครับแดนกลางครับไซเร่เอเมรี่นะครับฟาเบียนรูอิสวิตินยาเกมรับมีฮาคิมี่นะครับมาควินยอสดานิโลแล้วก็เบราโดครับผู้รักษาประตูเป็นทางดอนนารุมมาแหละครับส่วนทางฝั่งของโซเซดัดครับเมื่อวานนี้นำทัพโดยทาเคฟุสะคูโบะนะครับ และเกมเมื่อวานนี้นะครับเปแอสเชก็เหนือกว่าทุกรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรูปแบบการเล่นนะครับการครองบอลบุกการเข้าทำนะครับโซเซดัดทั้งเกมไม่มีโอกาสยิงตรงกรอบเลยแม้แต่ครั้งเดียวนะครับโดยประตูที่เกิดขึ้นในเกมนี้เกิดขึ้นในนาทีที่ 58 นะครับจากจังหวะเล่นลูกเตะมุมของเปแอสเชนะครับโยนมาตรงกลางเป็นมาควินยอสครับโหม่งสะบัดมาที่เสา2แล้วก็เอ็มบัปเป้ตามภาพนะครับจังหวะเข้าชาร์จนี่โหถือว่าเข้าชาร์จได้อย่างรวดเร็วจมูกไวมากนะครับก็ยิงประตูเข้าไปทำให้เปแอสเชนำก่อน 1-0 ในนาทีที่ 58 นะครับจากนั้นในนาทีที่ 70 นะครับเปแอสเชมาได้ประตูตอกย้ำชัยชนะในเกมนี้นะครับก็ได้ประตูนะครับจากทางฝั่งของแบรดลีย์บาโคล่าครับในนาทีที่ 70 นะครับจบเกมนี้เปแอสเชทำได้ครับเอาชนะทีมอย่างโซเซดัดไป 2-0 นะครับกลุ่มความได้เปรียบในเกมแรกได้ก่อนเลยครับ และแน่นอนเลยครับด้วยฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมในวันนี้นะครับนักเตะที่ได้รับรางวัล Man of the Match ประจำแมตช์นี้ไปนะครับนั่นคือทางคิเลียนเอ็มบัปเป้นะครับเล่นได้อย่างสุดยอดครับ และนี่แหละครับก็คือผลงานของคิเลียนเอ็มบัปเป้ในการลงเล่นเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับทั้งหมด 68 นัดนะครับลงสนามไปยิงประตูไปแล้ว 44 ประตู ซึ่งสถิติตอนนี้นะครับยิงแซงหน้าเนย์มาร์จูเนียร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนย์มาร์ยิงไป 43 ลูกครับเอ็มบัปเป้ยิงไป 44 โดยตอนนี้นะครับเอ็มบัปเป้ขออีกเพียงแค่ 4 ประตูเท่านั้นนะครับถ้าสามารถยิงเพิ่มได้อีก 4 ประตู เขาจะขึ้นสู่ทำเนียบท็อป 10 ดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกทันทีแหละครับตอนนี้คนที่ยิง 48 ประตูอันดับที่ 10นะครับเป็นทางนักเตะอย่างสลาตันอิบราฮิโมวิชแหละครับ และนี่ก็คือผลงานของคิเลียนเอ็มบัปเป้ในฤดูกาลนี้นะครับยิงไปแล้วทั้งหมด 31 ประตูแล้วก็ทำ 7 แอสซิสต์ครับเป็นนักเตะที่ยิงประตูได้มากที่สุดนะครับใน 5 ลีกดังของยุโรปณตอนนี้ครับตอนนี้เอ็มบัปเป้คือ number one ครับ ส่วนนี้คือสถิติที่น่าทึ่งมากๆครับของทางคิเลียนเอ็มบัปเป้ในยามที่เจอกับทีมที่มาจากสเปนนะครับโดยยิงประตูทีมที่มาจากสเปน 6 นัดหลังสุดยิงได้ทุกนัดนะครับแล้วก็ยิงไปถึง 8 ประตูด้วยกันจาก 6 นัดหลังสุดที่ลงเล่นครับ และนี่แหละครับก็คือความสุดยอดของนักเตะอย่างคิเลียนเอ็มบัปเป้นะครับดีไม่ดีนะครับในปีนี้ซูเปอร์สตาร์ภายในทีมอาจจะมีไม่เยอะนะครับเปแอสเชก็อาจจะประสบความสำเร็จในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับช่วงหลังนะครับก็ถือว่าฟอร์มการเล่นลูกทีมของหลุยส์เอนริเก้นะครับเริ่มเข้าใจระบบมากยิ่งขึ้นเล่นเป็นทีมมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับไม่แพ้ใครมา10เกมติดต่อกันทุกรายการแล้วก็เป็นการชนะคู่แข่งไป9นัดเสมอไป1นะครับผลงานการเล่นถือว่าดีมากๆสุดยอดมากๆในเวลานี้นะครับก็ต้องมารอดูแล้วกันนะครับว่าเอ็มบัปเป้จะสามารถพาทีมคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้หรือเปล่านะครับแล้วอนาคตของเขาก็ต้องมาว่าอีกทีนึงครับเพราะตอนนี้ยังไม่แน่นอนเลยนะครับกับสถานการณ์ของการย้ายทีมนะครับ และเพื่อนๆเลยครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับฟอร์มการเล่นของนักเตะอย่างคิเลียนเอ็มบัปเป้ครับฤดูกาลนี้ท็อปฟอร์มเหลือเกินนะครับคิดว่าเอ็มบัปเป้นะครับจะสามารถพาเปแอสเชนะครับประสบความสำเร็จในการพาทีมคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้สักครั้งหนึ่งหรือเปล่านะครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยได้เลยนะครับดูคลิปจบแล้วนะครับอย่าลืมตั้งเป็นรายการโปรดกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะ สุดท้ายก็ฝากทุกคนไว้ด้วยเลยกันนะครับซูซูกิจัดแคมเปญพิเศษครับต้อนรับปีมังกรนะครับซูซูกิ Platinum Deal นะครับดีลคุ้มขั้นสุดนะครับออกรถยนต์ซูซูกิในวันนี้นะครับขับฟรีไปเลย90วันพร้อมรับส่วนลดสูงสุดอีก 50,000 บาทหรือจะเลือกรับดอกเบี้ยสุดพิเศษแบบผ่อนสบายๆก็ได้เหมือนกันนะครับสนใจรับดีลสุดคุ้มได้ตั้งแต่วันที่1กุมภาพันธ์ถึง7เมษายนนี้เท่านั้นนะครับรายละเอียดเพิ่มเติมครับได้ที่ www.suzuki.co.th ครับหรือว่าสอบถามได้ที่โชว์รูมซูซูกิทุกสาขาทั่วประเทศไทยครับยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับกับรถยนต์คุณภาพอย่างซูซูกิครับ